สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way หกสิบเก้า ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกอันเร้นลับ และน่าตื่นเต้นของซามูไรและนินจาในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาเปิดตำนานบทใหม่ ที่รับรองว่าคุณจะต้องอ้าปากค้าง ลองจินตนาการถึงนักรบผู้หนึ่ง ที่กล้าหาญถึงขั้นท้าทายอำนาจของราชสำนัก ท้าทายแม้กระทั่งโชคชะตาที่ฟ้าลิขิต เขาคือผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นปีศาจแห่งคันโต เป็นซามูไรผู้ยิ่งใหญ่ ที่ชื่อของเขายังคงก้องกังวานมาจนถึงทุกวันนี้ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง TairaNoMasakado TairaNoMasakado ซามูไรผู้พลิกหน้าประวัติศาสตร์ ผู้ที่ถูกกล่าวขานถึงคำพยากรณ์อันลึกลับ ที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เกิด แต่คำพยากรณ์นั้นกลับถูกบิดเบือนไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวของมาซากาโดะไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยดาบเท่านั้น แต่มันคือการต่อสู้กับโชคชะตา ความภักดีและความเข้าใจผิดที่ฝังรากลึกในสังคมยุคนั้น คุณพร้อมหรือยังที่จะเจาะลึกไปพร้อมกับเรา เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ แต่มันคือมหากาพย์แห่งชีวิตที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การทรยศ และการลุกขึ้นสู้เพื่อศักดิ์ศรี เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคเฮออันอันวุ่นวาย ยุคที่ขุนนางฉ้อฉล ชาวบ้าน เดือดร้อนและซามูไรต้องลุกขึ้นมาปกป้องแผ่นดิน มาซากาโดะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและวิชาดาบอันไร้เทียมทาน เขากลับกลายเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชสำนักในยุคนั้น เรื่องราวของเขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเห็นถึงพลังของการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องยืนหยัดเพียงลำพังก็ตาม อย่าถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของคำพยากรณ์ที่ว่ากันว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโชคชะตาอันพลิกผัน ของเขามันคือคำพยากรณ์ที่กล่าวถึงผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงยุคสมัย แต่กลับมีการบิดเบือนที่ไม่มีใครคาดคิด เอาละครับ อย่ารอช้าเรามาเริ่มต้นการเดินทางอันน่าตื่นเต้นนี้ไปพร้อมกันเลย TairaNoMasakado ถือกำเนิดขึ้นในตระกูลไทระ อันทรงอิทธิพลแห่งภูมิภาคคันโต ในช่วงปลายยุคเฮออัน ซึ่งเป็นยุคที่อำนาจของราชสำนัก เริ่มเสื่อมถอยและตระกูลซามูไรท้องถิ่น เริ่มมีบทบาทมากขึ้น มาซากาโดะไม่ได้เป็นเพียงบุตรชายของขุนนาง แต่เขามีสายเลือดนักรบไหลเวียนอยู่ในตัวตั้งแต่กำเนิด ว่ากันว่า ตั้งแต่เขายังเด็ก มีคำพยากรณ์โบราณกล่าวเอาถึงดวงดาวแห่งความไม่สงบที่จะมาจุติในตระกูลไทระ ซึ่งจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ในตอนนั้นไม่มีใครเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำพยากรณ์นี้อย่างถ่องแท้ การฝึกฝนของมาซากาโดะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เยาว์วัย เขาไม่ได้ถูกฝึกฝนเพียงแค่การใช้ดาบและธนูเท่านั้น แต่ยังรวมถึงยุทธวิธีทางการทหาร การวางแผนและการทำความเข้าใจภูมิประเทศเขาเรียนรู้จากครูฝึกซามูไรผู้เชี่ยวชาญ และบางครั้งก็มีข่าวลือว่าเขาแอบไปฝึกฝนวิชาลับกับนินจาผู้เร้นกายในเงามืด ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและน่าสงสัยอย่างยิ่ง เพราะในยุคนั้นนินจาถือเป็นกลุ่มบุคคลที่ทำงานลับๆ ให้กับขุนนางต่างๆ และมักจะถูกมองว่าเป็นพวกนอกรีต การฝึกฝนของมาซากาโดะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโดโจ แต่เขายังออกเดินทางไปยังป่าลึกภูเขาสูง เพื่อฝึกฝนความอดทน และความสามารถในการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เขาใช้เวลาหลายปีในการลับคมฝีมือ จนกลายเป็นนักดาบที่หาตัวจับยาก และเป็นนักยุทธศาสตร์ที่เฉียบคม การฝึกฝนเหล่านี้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นซามูไรที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคที่ขวางหน้า แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือมาซากาโดะมีความสามารถในการอ่านสถานการณ์และปรับตัวได้อย่างรวดเร็วทำให้เขามักจะเหนือกว่าคู่ต่อสู้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัว หรือการนำทัพเข้าสู่สมรภูมิรบ เขาไม่เพียงแค่ฝึกฝนเพื่อเป็นนักรบ แต่ฝึกฝนเพื่อเป็นผู้นำที่สามารถปกป้องผู้คนของเขาได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่กำลังจะถูกจารึก ในช่วงต้นของชีวิตนักรบ มาซากาโดะต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งภายในตระกูลไทระเอง ซึ่งเป็นเรื่องปกติในยุคที่อำนาจและอิทธิพลคือทุกสิ่ง ความขัดแย้งเหล่านี้มักจะนำไปสู่การปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ แต่บางครั้งก็รุนแรงถึงขั้นนองเลือด และนี่คือจุดที่นินจาเริ่มเข้ามามีบทบาทในเรื่องราวของเขา มีข่าวลือว่ามาซากาโดะมีความสัมพันธ์อันซับซ้อนกับกลุ่มนินจากลุ่มหนึ่ง ไม่ใช่ในฐานะศัตรู แต่เป็นในฐานะพันธมิตร หรือบางที่อาจจะครูในบางวิชา ที่ซามูไรทั่วไปไม่รู้จัก นินจาเหล่านี้มักจะปรากฏตัวในเงามืด คอยให้ข้อมูล หรือแม้กระทั่งช่วยเขาในสถานการณ์ขับขัน การปะทะกันครั้งแรก ๆ ของมาซากาโดะกับนินจา ไม่ได้เป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่เป็นการทดสอบฝีมือและสติปัญญานินจาเหล่านั้นต้องการรู้ว่าซามูไรหนุ่มผู้นี้มีศักยภาพมากแค่ไหน พวกเขาโจมตีอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบ ใช้กลยุทธ์ที่คาดไม่ถึง แต่มาซากาโดะก็สามารถรับมือได้อย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยไหวพริบและความสามารถในการปรับตัวทำให้เขาสามารถเอาชนะการทดสอบเหล่านั้นได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันแปลกประหลาด ระหว่างซามูไรผู้โดดเด่นกับเอง ลานินจาผู้เร้นลับ บางคนเชื่อว่านินจาเหล่านี้คือผู้ที่เข้ามา บิดเบือนคำพยากรณ์ที่ติดตัวมาซากาโดะเพื่อผลประโยชน์บางอย่างของพวกเขา เองทำให้เส้นทางชีวิตของมาซากาโดะต้องพลิกผันไปจากที่ควรจะเป็น การต่อสู้กับนินจาไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่เป็นการต่อสู้ทางความคิด การอ่านใจและการคาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรูที่มองไม่เห็น มาซากาโดะเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากความมืดมิดและเงา เงาให้เป็นประโยชน์และนั่นทำให้เขากลายเป็นนักรบที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ใหญ่กว่าในอนาคตอันใกล้ เมื่อชื่อเสียงของมาซากาโดะเริ่มกระจรกระจายออกไป ความขัดแย้งภายในตระกูลไทระอ้อทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะกับญาติพี่น้องของเขาเอง ที่มองว่ามาซากาโดะคือภัยคุกคามต่ออำนาจและผลประโยชน์ของพวกเขา การปะทะกันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การดวลดาบ แต่เป็นการทำสงครามเต็มรูปแบบ ที่ดินและปราสาทกลายเป็นเป้าหมายสำคัญ ปราสาทชิโมสะ ชิโมสะคาโซ ซึ่งอินเอ็นฐานที่มั่นสำคัญของตระกูลไทระ ก็กลายเป็นหนึ่งในสมรภูมิที่สำคัญที่สุด มาซากาโดะต้องนำทัพเข้ายึดปราสาทแห่งนี้จากญาติของเขาเอง การต่อสู้เพื่อปราสาทชิโมสะเป็นบททดสอบที่แท้จริงสำหรับความเป็นผู้นำและยุทธวิธีของมาซากาโดะ เขาไม่เพียงแต่ต้องใช้กำลังทหาร แต่ยังต้องใช้กลยุทธ์ที่เหนือชั้นเพื่อเอาชนะศัตรูที่มีกำลังมากกว่า และที่น่าสนใจคือในการรบครั้งนี้ มีข่าวลือว่านินจาได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการให้ข้อมูลลับเกี่ยวกับจุดอ่อนของปราสาท และเส้นทางลับที่สามารถใช้ในการโจมตีได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ระหว่างมาซากาโดะกับเหล่านินจาผู้ลึกลับ การยึดปราสาทชิโมสะได้สำเร็จ ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของมาซากาโดะแต่ยังเป็นการประกาศจุดยืนว่า เขาจะไม่ยอมก้มหัวให้กับ ความอยุติธรรมและการกดขี่ ไม่ว่าผู้กระทำจะเป็นใครก็ตาม ปราสาทแห่งนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นสู้ของมาซากาโดะ เป็นจุดเริ่มต้นของการท้าทายอำนาจที่ใหญ่กว่า ซึ่งก็คืออำนาจของราชสำนักนั่นเอง และนี่คือจุดที่คำพยากรณ์ที่เคยถูกบิดเบือน เริ่มแสดงผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดคิดออกมาอย่างชัดเจน มาซากาโดะไม่ได้เป็นเพียงแค่ซามูไรรานที่ต่อสู้เพื่อตระกูล แต่เขากำลังจะกลายเป็นผู้ที่จุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ชัยชนะเหนือญาติพี่น้องและกษัตริย์จิโมสะทำให้ชื่อเสียงของมาซากาโดะโด่งดังไปทั่วคันโต แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ราชสำนักที่เกียวโตเริ่มจับตามองเขาด้วยความหวาดระแวง เพราะการกระทำของมาซากาโดะถูกมองว่าเป็นการกบฏต่ออำนาจส่วนกลาง และนี่คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา การต่อสู้กับกองทัพจักรพรรดิไม่ใช่ แค่การต่อสู้เพื่อปกป้องตนเองและผู้คนของเขา แต่มันคือการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ เพื่อความยุติธรรมที่เขาเชื่อมั่น ราชสำนักส่งกองทัพขนาดใหญ่มาปราบปรามมาซากาโด ซึ่งนำโดยขุนพลผู้มากประสบการณ์หลายคน แต่มาซากาโดก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะทางการทหาร เขาใช้กลยุทธ์แบบกองโจร การซุ่มโจมตี และการใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ ให้กองทัพจักรพรรดิประสบความพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า แม้จะมีกำลังพลที่เหนือกว่ามากก็ตาม และในการต่อสู้เหล่านี้ นินจาก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา ให้ข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำ ลอบสังหารแม่ทัพฝ่ายตรงข้าม และสร้างความปั่นป่วนในแนวหลังของศัตรู ทำให้มาซากาโดะสามารถพลิกสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบให้กลับมา เป็นฝ่ายได้เปรียบได้อย่างเหลือเชื่อ การต่อสู้ของมาซากาโดะไม่ใช่แค่การนองเลือดแต่มันคือการทำให้เกิดความกล้าหาญที่ไม่ยอมจำนนต่ออำนาจที่ไม่เป็นธรรม เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวบ้านและซามูไรท้องถิ่นจำนวนมาก ที่เบื่อหน่ายกับการปกครองที่ฉ้อฉล ทำให้ผู้คนเหล่านั้นมารวมตัวกันภายใต้ธงของเขา และนี่คือสิ่งที่ทำให้ราชสำนักยิ่งหวาดกลัว เพราะมาซากาโดไม่ได้เป็นเพียงแค่กบฏ แต่เขากำลังจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติ และคำพยากรณ์ที่เคยถูกบิดเบือน ก็ดูเหมือนจะกำลังนำพาเขาไปสู่จุดสูงสุดที่ไม่มีใครคาดคิด ความสัมพันธ์ระหว่างมาซากาโดะกับนินจาถือเป็นหนึ่งในปริศนาที่น่าสนใจที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขา บางคนเชื่อว่า นินจาเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้ช่วย แต่เป็นผู้ที่คอยบงการหรือชี้นำมาซากาโดะไปในทิศทางที่พวกเขาต้องการ เพื่อให้คำพยากรณ์โบราณที่กล่าวถึงผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงแผ่นดินเป็นจริงขึ้นมา แต่ในรูปแบบที่บิดเบือนไปจากควรอาหมายดั้งเดิมนินจาเหล่านี้มีความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับ และข้อมูลลับที่ไม่ธรรมดา พวกเขาอาจจะใช้ความรู้เหล่านั้น เพื่อสร้างภาพลวงตา หรือแม้กระทั่งปลูกฝังความคิดบางอย่าง ให้กับมาซากาโดะเพื่อให้เขากลายเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายของพวกเขาเอง การต่อสู้ของมาซากาโดะกับราชสำนัก จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกายภาพ แต่เป็นการรองต่อสู้ทางจิตวิทยาด้วยเช่นกัน เขาต้องเผชิญหน้ากับการทรยศ หักหลัง การใส่ร้ายป้ายสี และการพยายามบ่อนทำลายจากภายใน ซึ่งบางครั้งก็มาจากกลุ่มคนที่เขาเคยเชื่อใจ และนี่คือจุดที่ twist ของคำพยากรณ์เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น สิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ กลับกลายเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยกับดักและความเข้าใจผิด มาซากาโดะต้องใช้สติปัญญาและความสามารถในการแยกแยะความจริงออกจากสิ่งลวงตา เขาต้องตัดสินใจครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าจะเชื่อใจใคร และจะเดินไปในทิศทางใด ท่ามกลางกระแสข่าวลือและการยุยงปลุกปั่นจากทุกทิศทุกทาง นินจาเหล่านี้อาจจะเป็นทั้งผู้ช่วยและผู้บงการในเวลาเดียวกัน ทำให้เรื่องราวของมาซากาโดะมีความซับซ้อนและน่าติดตามมากยิ่งขึ้น เขาคือผู้ที่ถูกโชคชะตากำหนดให้เป็นผู้เปลี่ยนแปลง แต่กลับมีเงาของใครบางคนคอยบิดเบือน เส้นทางของเขาอยู่เบื้องหลัง นี่คือความท้าทายที่แท้จริงของซามูไรผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นี้ตลอดการเดินทางของมาซากาโดะ ปราสาทหลายแห่งได้กลายเป็นพยานสำคัญของการต่อสู้ และการเปลี่ยนแปลง ปราสาทอีวาอีอีไว Castle ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา และต่อมากลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญในการต่อต้านราชสำนัก เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้น และจุดศูนย์รวมอำนาจของเขา นอกจากนี้ปราสาทอื่น ๆ ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เช่นปราสาทโคกะ โคกะ Castle ที่เป เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการควบคุมเส้นทางการค้า และปราสาทซาชิมะ ซาชิมะ Castle ซึ่งเป็นปราสาทที่มาซากาโดะใช้เป็นฐานบัญชาการหลักในช่วงเวลาที่เขาประกาศตนเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่แห่งคันโต ปราสาทเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งก่อสร้าง แต่เป็นหัวใจสำคัญของการควบคุมพื้นที่ และเป็นจุดรวมพลของกองทัพ การยึดครองและป้องกันปราสาทเหล่านี้จึง อ่านเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำสงครามของมาซากาโดะ และในทุกๆปราสาทที่เขาเข้ายึดครองหรือป้องกันไว้ได้ ก็มักจะมีเรื่องราวของนินจาเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการลอบเข้าไปสอดแนมในปราสาทของศัตรู การวางแผนการโจมตีอย่างลับๆ หรือแม้กระทั่งการสร้างความปั่นป่วนภายในกำแพงปราสาท เพื่อเปิดทางให้กองทัพของมาซากาโดะเข้าโจมตีได้ ง่ายขึ้นการที่มาซากาโดะสามารถยึดครองปราสาทสำคัญสำคัญ ได้อย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการวางแผน และการใช้กลยุทธ์ที่เหนือชั้น ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากการเรียนรู้จากนินจา หรือการร่วมมือกับพวกเขาอย่างใกล้ชิด ปราสาทเหล่านี้จึงเป็นมากกว่าแค่ป้อมปราการ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจ ความทะเยอทะยาน และความมุ่งมั่นของมาซากาโดะในการสร้างอาณาจักรของตนเอง และเป็นจุดที่คำพยากรณ์ที่ถูกบิดเบือน ได้นำพาเขามาสู่จุดสูงสุดของอำนาจ ในภูมิภาคคันโต ก่อนที่จะถึงจุดพลิกผันครั้งสำคัญในชีวิตของเขา ในช่วงเวลาที่มาซากาโดะประกาศตนเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่แห่งคันโต เขาได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งญี่ปุ่น การกระทำของเขาถูกมองว่าเป็นการท้าทายอำนาจของราชสำนักอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และนั่นทำให้เขาถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจแห่งคันโต เป็นผู้ที่นำความวุ่นวายมาสู่แผ่นดิน แต่ในมุมมองของชาวบ้านและผู้คนที่ถูกกดขี่ มาซากาโดะคือวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อพวกเขา เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และความยุติธรรมไม่ควรถูกปล่อยผ่านไปโดยไม่ได้รับการต่อต้าน เรื่องราวของมาซากาโดะในช่วงนี้เต็มไปด้วยชัยชนะอันน่าทึ่ง เขาเอาชนะกองทัพของราชสำนักได้ ครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้ผู้คนเชื่อว่าเขาได้รับพรจากกสวรรค์ หรือบางทีอาจจะถูกคำพยากรณ์โบราณหนุนนำ แต่ในขณะเดียวกันก็มี twist ที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังชัยชนะเหล่านั้น ความสำเร็จของมาซากาโดะอาจไม่ได้มาจากพลังอำนาจของเขาเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากการบงการของนินจาที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้คำพยากรณ์ที่ถูกบิดเบือนเป็นจริงขึ้นมาในรูปแบบที่พวกเขาต้องการ การที่มาซากาโดะถูกเอง เรียกว่าปีศาจอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของนินจา เพื่อให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวาดกลัว และเป็นภัยคุกคามต่อราชสำนักอย่างแท้จริง การต่อสู้ของมาซากาโดะจึงไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่ออำนาจ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อความเข้าใจผิดที่สังคมมีต่อเขา เขาพยายามที่จะพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เป็นปีศาจ แต่เป็นเพียงนักรบที่ต้องการความยุติธรรม และนี่คือจุดสูงสุดของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน น่าตื่นเต้นของ TairaNoMasakado ผู้ที่ถูกโชคชะตากำหนดให้เป็นผู้เปลี่ยนแปลง แต่กลับถูกบิดเบือนเส้นทางโดยเงาที่มองไม่เห็น แต่แล้วจุดพลิกผันก็มาถึง แม้มาซากาโดะจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับการทรยศหักหลังครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตจากบุคคลที่เขาเคยเชื่อใจ ฟูจิวาระโนะฮิเดซาโตะ วัน TairaNoSadamori TairaNoSadamori ซึ่งเป็นญาติของเขาเอง ผู้ที่เคยเป็นพันธมิตร หรืออย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันโดยตรง การทรยศครั้งนี้ถือเป็น twist ที่สำคัญที่สุดของคำพยากรณ์ที่ถูกบิดเบือน เพราะมันแสดงให้เห็นว่า แม้แต่ผู้ที่ถูกลิขิตให้ยิ่งใหญ่ ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับการหักหลังที่มาจากภายใน ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของมาซากาโดะเกิดขึ้นที่แม่น้ำโคกาวะ โคกาวะ ในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยโคลนและสายฝน มาซากาโดะต่อสู้อย่างกล้าหาญจนลมหายใจสุดท้าย แต่ด้วยกำลังที่เหนือกว่า และการทรยศหักหลังทำให้เขาต้องพ่ายแพ้ในที่สุด การตายของมาซากาโดะไม่ได้เป็นเพียงจุดจบของชีวิตนักรบผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นการสิ้นสุดของความสัมพันธ์อันซับซ้อนที่เขาเคยมีกับผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องที่กลายเป็นศัตรู นินจาที่คอยบงการอยู่เบื้องหลัง หรือแม้กระทั่งผู้คนที่เขาพยายามปกป้อง การตายของเขาเป็นบทสรุปของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก ความภักดีและการทรยศหักหลัง แต่ถึงแม้เขาจะพ่ายแพ้ในสมรภูมิสุดท้าย ชื่อของมาซากาโดะก็ยังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ในฐานะวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่กล้าท้าทายอำนาจที่ไม่เป็นธรรม และเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนลุกขึ้นสู้ เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม และนี่คือบทสรุปของตำนานที่เต็มไปด้วยความพลิกผัน องค์โชคชะตาและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของ TairaNoMasakado แม้ว่า TairaNoMasakado จะจบชีวิตลงในสมรภูมิ แต่เรื่องราวของเขาก็ไม่ได้จบลงแค่นั้น ตำนานของมาซากาโดะยังคงถูกเล่าขานต่อมาหลายศตวรรษ เขาถูกยกย่องให้เป็นเทพเจ้าในบางพื้นที่ของญี่ปุ่น โดยเฉพาะในภูมิภาคคันโต ที่ผู้คนยังคงเชื่อในพลังและอุดมการณ์ของเขา ศาลเจ้าหลายแห่งถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาเขา และเรื่องราวของเขาก็กลายเป็นแรงบันดาลผ่าน นอนดาลใจให้กับนักรบและผู้คนที่ต้องการความยุติธรรมในยุคต่อมา คำพยากรณ์ที่เคยถูกบิดเบือนในตอนแรกกลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกตีความใหม่ในภายหลัง ว่ามาซากาโดะคือผู้ที่มาเพื่อเปิดเผยความจริงเบื้องหลังอำนาจที่ไม่เป็นธรรม และเป็นผู้ที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญในการลุกขึ้นสู้ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตาม เรื่องราวของเขาสอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ในสงครามเท่านั้น แต่วัดกันที่อุดมการณ์ความมุ่งมั่นและความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น มาซากาโดะอาจจะไม่ได้เป็นจักรพรรดิอย่างที่เขาประกาศตน แต่เขาได้ทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นไว้ นั่นคือจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม อะความสัมพันธ์ระหว่างเขากับราชสำนัก กับญาติพี่น้อง กับนินจา หรือแม้กระทั่งกับผู้คนในยุคสมัยของเขา ทุกความสัมพันธ์ได้หล่อหลอมให้เขา กลายเป็นตำนานที่ยังคงก้องกังวานมาจนถึงทุกวันนี้ และยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้เราทุกคนเห็นถึงศักยภาพในการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัตินี้ ศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง SamuraiWay หกสิบเก้า ของเรานะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราว ตำนานซามูไร และนินจาที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้า คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ว่าคุณอยากให้เราเล่าเรื่องของซามูไร หรือนินจาคนไหนอีก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ